ทางรัฐบาลมีนโยบาย ถ้าเป็นสมัยก่อนจะเป็นไฟบังคับ ว่าทุกโรงเรียนที่จัดการศึกษาม.3 ไม่ว่าป.6 ม.3 ม.6 จะต้องสอบโอเน็ตทุกคน แต่ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลไม่ได้บังคับ แต่ทางอบจ.มีนโยบายบอกว่าอยากให้ทุกโรงเรียนให้นักเรียนสอบโอเน็ต นะครับ เป็นข้อสอบกลางทั่วประเทศนะครับ สอบพร้อมกัน ซึ่งปีนี้นี่ทางโรงเรียนได้ตั้งเกณฑ์ไว้ว่าต้องวิชานี้ม.ต้นนี่สอบ 4 วิชานะครับม.ต้นสอบ 4 วิชาม.ปลายม.6 นี่สอบ 5 วิชา ถ้าเกินเกณฑ์ที่ตั้งโรงเรียนตั้งไว้นะครับผอ.จะให้ทุนการศึกษาทุนละ 1,000 บาท เป็นทุนส่วนตัวนะครับ ไม่ใช่ทุนโรงเรียน เป็นทุนของ ผมเองแล้วก็ของอาจารย์สุกัญญาแขมคำเป็นทุนละ 1,000 บาท นะครับ ก็จะให้ปีที่แล้วนี่ปีนี้ถือว่าได้น้อยนะครับ ปีที่แล้วเนี่ย13 ทุน ผมได้ควักกระเป๋าอาจารย์สุกัญญาอยู่ 13,000 บาทนะครับเป็นทุนส่วนตัวที่มอบทุน แต่ปีนี้ได้ 5 ทุน นะครับ อีก 5 ทุนนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ ก็ชื่นชมกับ ศิษย์เก่า ตอนนี้ก็เป็นถือว่าเป็นศิษย์เก่า แล้วก็จบม.6 ก็คือนายอรุณชัยคำบ่อ นะครับ เป็นนักเรียนชั้นม.6 เมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็สอบได้คะแนนวิชาวิทยาศาสตร์โอเน็ตนะครับ สูงสุดคะแนนสูงสุดของโรงเรียนในสังกัดอบจ.ศรีสะเกษทั้ง 39 โรงเรียนนะครับ ก็ถือว่า เป็นข่าวดีนะครับ บางท่านก็บอกว่ามาส่งบุตรหลานมาเรียนที่โรงเรียนไตรมิตร เด็กจะมีความรู้ความสามารถไหม ให้ท่านเชื่อในศักยภาพได้นะครับ บุตรหลานโรงเรียนไตรมิตร โดยเฉพาะคณะครูบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนไตรมิตร ท่านเป็นคนที่มีคุณภาพ ทั้งเรื่องการจัดการเรียนการสอนหรือหลายๆเรื่องนะครับ เพราะว่าทางโรงเรียนไม่ได้สนับสนุนเฉพาะเรื่องเรียนอย่างเดียว แล้วก็ได้หลายเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอชื่นชมก็ขอบคุณทางผู้ปกครองของนายอรุณชัยคำบ่อ แล้วก็หลายๆและก็ทุกคนนะครับที่ช่วย ติดตามแล้วก็กำกับลูกๆในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน ก็ขอบคุณทางท่านอาจารย์กัญญาพักษ์ศรีดีนะครับ ที่ท่านได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนม.3 ที่มีค่าโอเน็ตของวิชาภาษาไทย สูงกว่าเกณฑ์ นะครับ แล้วก็ขอบคุณทางสหกรณ์โรงเรียนนะครับ ท่านอาจารย์ศรีวิไลท่านอาจารย์จักริดและคณะ นะครับ ที่ได้จัดสรรทุนสหกรณ์โรงเรียนนะครับกี่ทุน7ทุน7หรือ8 8 7ทุนนะครับ ให้กับทุนให้กับนักเรียนนะครับ นี่คือทุนการศึกษา แต่ทุนการศึกษาของเราก็จะมีมาเรื่อยๆเหมือนที่ท่านอาจารย์สมัยได้พูดไปเมื่อช่วงวันไหว้ครูเราไหว้ครูเมื่อวันพฤหัสที่แล้ววันที่6 มิถุนายน นะครับ ก็มีผู้ไม่ประสงค์ออกนาม นะครับ ก็ได้ให้ทุนการศึกษามา 5 ทุนนะครับ ทุนละ 1,009 บาท นะครับ ก็ได้มอบให้กับนักเรียน ชั้นระดับม.ปลายนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นข่าวดีให้กับลูกๆเรานะครับ โรงเรียนก็จะมีผู้มีจิตศรัทธา หรือท่านผู้ปกครองท่านใดนะครับ ที่มีความประสงค์ที่จะร่วมทำบุญในโอกาสต่างๆ โอกาสคล้ายวันเกิด หรือโอกาสต่างๆ ที่จะทำบุญเป็นทุนการศึกษา ที่จะมอบให้นักเรียนก็ประสานกับคณะครูท่านใดก็ได้นะครับ แจ้งมานะครับ ก็จะทำพิธีมอบให้นะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดี รวมทั้งข่าวดีที่เมื่อกี้ท่านอาจารย์ มัญญาภาได้แจ้งไป ก็แจ้ง คุณผู้ปกครองนะครับ ที่มีบุตรหลานเรียนม.1 ม.2 ม.3 นะครับ ทาง กระทรวงมหาดไทย นะครับ มีพูดง่ายคือเป็นนโยบายเป็นกองทุนเสมอภาค เป็นกองทุนเสมอภาคนะครับ เป็นการมอบทุนให้กับนักเรียนชั้นม.1 ม.2 ม.3 นะครับ ทุนละ 3,000 บาทต่อปีนะครับ ทุนละ 3,000 บาท โดยมอบเป็นปีโทษทีภาคเรียนละ 1,500